ยุคที่ อาหารสัตว์มีปัญหานะครับอยู่ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ของเรายังมีหญ้าเนเปียนะครับรอบๆสวนนะครับ ให้ สัตว์ในพอประทังชีวิตนะครับ เนี่ยครับ ดูเอาครับพี่น้องครับ ช่องเส้นทางสร้างอาชีพนะครับชักชวนพี่น้องให้ช่วย ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ การ เลี้ยงสัตว์นะครับ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเป็นอาชีพที่เป็นวิถีของ ชุมชนนะครับ ช่วยสร้างรายได้ในครัวเรือนนะครับช่วยให้มีปุ๋ยมีรายได้นะครับมีงานทำนะครับ เป็นอาชีพที่ดีที่สุดแล้วครับ รวยช้าแต่ได้เงินก็เป็นกอบเป็นกำนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ไปหาตลาดมากมายนะครับสินค้าเรากำหนดราคาเอง พอใจก็ขายนะครับไม่พอใจก็เก็บไว้ก่อนนะครับ รอให้ราคาตรงกัน อันนี้หญ้าเนเปียที่ที่ผมได้มาปลูกไว้เมื่อช่วงหน้าฝนนะครับก็ อันนี้หน้าแล้งนะครับ เนี่ยนะครับเป็นประโยชน์ของหญ้าเนเปียนะครับ คือหญ้าตัวอื่นๆเนี่ยตายหมดแล้วนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับเนี่ยดูครับพี่น้องครับ ดูรอบๆนะครับบริบทนะครับ ครับ แต่หญ้าเนเปียทนได้นะครับในช่อง YouTube ของผมเนี่ยครับเชิญชวนจากพี่น้องอย่างเดียว คือปลูกหญ้าเนเปียนะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่นะครับ ทำให้มากพอนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับหญ้าเนเปียผมจะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ผมสาบานกับตัวเองแล้วว่าผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับทำทุกปีนะครับ หน้าฝนเนี่ยผมจะปลูกหญ้าเนเปีย อย่างน้อยลูกหลานก็มี ช่องทางนะครับในการสร้างอาชีพในภายภาคหน้านะครับ ดูเอาครับพี่น้องครับ พอหน้าฝนมาเขาก็จะรัดขึ้นอีกนะครับ เป็นพืชวิเศษนะครับ ผมได้ ผมมี อาชีพรับราชการนะครับ ก็จะมีเวลาว่างแค่บางช่วงนะครับ ก็ไม่ได้เลี้ยงวัวแบบ ขุนเหมือนคนอื่นเขานะครับ ไม่ได้เอาใจวัวหรือเป็นทาสวัวขนาดนั้นนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ สร้างอาหารสัตว์ไว้นะครับ มีเวลาก็มาปล่อยให้เขากินนะครับ เมื่อเขากินให้สั้นลงนะครับ เวลาฝนตกมาก็หญ้าก็จะแตกนะครับ ผมไม่ได้เอาไปตัดหรือเอาไปบดนะครับ เหมือนคนอื่นเขา ผมใช้วิธีนี้เลยครับ พอหน้าฝนมาก็จะใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดให้สั้นลงให้เขาแตกใหม่นะครับ ใครจะบดก็บด ใครจะทำอะไรก็ทำนะครับ ผมเอาวิธีนี้แหละ สะดวกผม เรียนแบบโบราณกึ่งธรรมชาติ สัตว์เขาก็จะเลือกกินในส่วนที่เขากินได้นะครับ ส่วนมากก็กิน กินจนไม่เหลือแหละครับ พี่น้องครับ เนี่ยดูครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อะไรดีมีประโยชน์เก็บไปใช้นะครับ อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งครับ สวัสดีครับ